ดีทุกคนค่ะ เมื่อสักครู่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆมันก็ตัดไปเลย สงสัยมันกะจะให้เราตัดใจ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคน Hi Hi สวัสดีทุกคนนะคะ Hi Hi Everybody how are you? I'm fine thank you teacher. เออ ขอไปด้วยค่ะ เรอทักแปลว่ารักเธอ ขออภัยด้วยค่ะ เมื่อกี้เรอดังไปนิดนึง เมื่อกี้มันตัดไปทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ คนไหนที่รอที่ฟังอยู่กำลังขัดกำลังจัดใจ คุณปูนา โอเค ทักทายค่ะ ปูนา ขอบคุณนะคะ ทักทายคุณปูนานะ สวัสดีสองคนดูค่ะ เมื่อกี้เรากำลังคุยกันค้างไว้เรื่องบิ๊กเติ่งแม่ทัพภาคสองที่จะมาต่อจากบิ๊กกุ้ง เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด ก็คือคนในพื้นที่ก็ว่าได้ รู้จักสมรภูมิเป็นอย่างดี ท่านดุมาก โหดมาก ก็รอดูค่ะนะคะ ตาดูหูฟัง รอดูรอลุ้นว่าแม่ทัพเติ่งคนใหม่ แม่ทัพภาคสองคนใหม่เนี่ยจะฝีมือเป็นยังไง เนาะลุ้น แต่หลายนักวิชาการหลายๆคนนะเขาก็วิเคราะห์ออกว่าว่าเขาก็คุยกันนั่นแหละเนาะทุกคนค่ะ ว่าไม่เกินยี่สิบเก้าหรือสามสิบอะเขมรบุกแน่ว่าสั้น ก็ไม่รู้ยังไงนะ แต่สำหรับในมุมมองของจันทิมา จันทิมาเห็นไปในทางเดียวกันกับอาจารย์ทรงฤทธิ์ ถ้าทุกถ้าทุกคนรู้จักอาทรงฤทธิ์ อาจารย์แกเป็นนักวิชาการ บริเวณลุ่มน้ำประเทศ ที่อยู่บริเวณลุ่มน้ำโขง เออ เป็นผู้เชี่ยวชาญว่างั้น เวลานี้ไม่ง่วงเหรอคะ สวัสดีค่ะ ไม่ง่วงหรอกค่ะ ก็มีคุณปูนาโอเคอยู่เป็นเพื่อนเนี่ย จะง่วงได้ยังไง ไม่ง่วงหรอกค่ะ เออ วันนี้จะเล่าถึงอาจารย์ทรงฤทธิ์ยังพูดไม่จบเลยใช่ไหม อาจารย์ทรงฤทธิ์แกเป็นนักวิชาการเชี่ยวชาญด้านกลุ่มประเทศ บริเวณกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขง อืม อาจารย์คนนี้รู้ดีรู้จริง คมชัดลึก อาจารย์ทรงฤทธิ์รู้ดีรู้จริง คมชัดลึกสำหรับหนูนะ สำหรับจันทิมาเนาะ รู้ยังไงก็คือแกบอกเลยว่า กัมพูชาเหมือนจะจัดเราอีก หลายๆคนที่เขาว่าพยายามปล่อยภาพ เติมอาวุธขนยุทโธปกรณ์มาหน้าแนว เติมคนระดมพลอย่างต่อเนื่องมาหน้าแนว อาจารย์ทรงฤทธิ์บอกว่า น่าจะนะ น่าจะไม่เปิดแล้ว เพราะว่าจีนน่ะ ตบเบาๆแล้วนะ เออ ตบหลังเบาๆแล้วนะว่าเศร้าได้เศร้าสา เศร้าถอ ข่อยขาดรายได้มาโดนแล้ว จีนนะคะเขาบอก ตบหลังเบาๆแล้วนะ ตอนนี้ตีตบหลังเบาๆนะ เดี๋ยวจะโดนทุบหลังนะ เออ เพราะว่าในประเทศกัมพูชาทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะ ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะ ที่มีธุรกิจเยอะแยะมากมายอะไรมากมายในกัมพูชา แต่ประเทศที่ลงทุนกับกัมพูชาเยอะที่สุดใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งในกัมพูชาก็คือจีน และถ้ายังมีการปิดด่านกันอยู่แบบนี้ ปิดด่าน กันอยู่แบบนี้ คือคนที่ลงทุนใหญ่สุด เยอะสุดเขาก็ต้องได้รับผลกระทบ นั่นก็คือจีนถูกไหมล่ะ เออ เขาก็คงบอกแล้วแหละว่าหยุดเนาะ พักได้พัก ขนาด พี เอช แอล ศูนย์สาม ที่เรารู้ๆกันน่ะ วิถีกระสุนเป็นร้อยกิโลอ่ะ อยากยิงใจจะขาดจะตายห่าอยู่แล้ว เออ ไอ พี เอช แอล ศูนย์สาม น่ะ อยากยิงมาก ใจจะขาดแล้ว เอ้ย ใจจะขาดแล้ว เอ้ย เออ อยากยิงจะจนแตดสั่นน่ะ เออ ฮุนเซนน่ะ มันอยากยิง พี เอช แอล ศูนย์สาม ใส่ไทยจะตายทุกคน จีนไม่ให้รหัส เออ ถึงจะมีห้าคันน่ะ จีนไม่ให้รหัสมันก็ยิงไม่ออกถูกไหม แต่ถ้าได้รหัสนะมึงเอ้ย ไม่อยากจะคิด ร้อยกว่าโลอ่ะ ร้อยสามสิบโลอ่ะ เนาะ ที่เรารู้อ่ะ แล้วอาจารย์ทรงฤทธิ์บอกว่าไอ้ภาพที่มันเอารถทงรถถังออกมาน่ะ จริงๆน่ะมันเอามาซ่อม มันเอามาซ่อม เออ มันไม่กล้าเปิดหรอกเพราะว่าจีนบอกแล้ว สต็อป นะ หยุดนะ หยุดเถิด แต่ถ้ามึงไม่หยุดเดี๋ยวมึงจะเจอโดนทุบหลังนะ ตอนนี้เขาลูบหลังเบาๆ ตบบ่าเบาๆ เออ เศร้าได้เศร้าแล้ว บ่สั่งไว้เฮ็ดแนวดอก ก็อ้ายมาหลอก มาตั๋ว มาเฮ็ดกันคักกันแน่ สั่งได้สั่งแล้ว บ่จมไว้เฮ็ดแนวดอก นี่ เออ พี่จีนเขาก็บอกแล้ว อาจารย์นะ นี่คือคำพูดของอาจารย์เนาะ ก็รอดูต่อไปค่ะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนักวิชาการฝั่งหนึ่งของไทยก็บอกว่าเปิดกันแน่นอน ยี่สิบเก้า สามสิบ เนี่ย ช่วงเปลี่ยนถ่ายแม่ทัพ มันจัดเราแน่ อืม มันจัดเราแน่ เราก็ทำได้แค่ติดตามสถานการณ์กันเนาะ อืม ทหารก็เครียด อากาศก็แย่ ประชาชนก็บอกว่าให้บวกมันเลย แต่นายไม่สั่งอ่ะ เขาจะทำอะไรได้ล่ะ เออ มันก็เลยเกิดคำถามว่า ประเทศไทยเราโดนละเมิดข้อตกลง กัมพูชามันละเมิดข้อตกลงหยุดยิงมาตั้งเท่าไหร่ แต่ไทยเราได้ทำได้แค่อดทนอดกลั้น และส่งหนังสือประท้วง ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่มันเล่นขี้โกงอ่ะ มันไม่ มันไม่สนใจกฎกติกาหรอก ตรงนั้นเราก็รู้เราก็ทราบดีอยู่ แต่มันก็ต้องทำเนาะ เออ แต่มันน่าคิดว่า ไอ้คำว่า รอให้มันเกิดความชอบธรรม ทุกคนก็เลยสงสัยว่า ก็ ก็เหมือนกับรอตอนนั้นใช่ไหมที่มันยิง บี บี อะไรนะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลงที่ปั๊มเหรอ ลงที่โรงเรียน ลงที่บ้านคนเหรอ เราจะต้องรอให้มันยิงเราก่อน เราถึงจะบุกมันได้จริงๆเหรอ เราจะต้องเกิดการสูญเสียอีกเหรอ เราถึงจะสามารถแสดงพลังแสดงง่ามดากเราออกมาจัดการ นี่ก็คือคำถามจากหลายๆคนแล้วกัน เออ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดประเทศหรอก หลายๆคนนักวิชาการหลายๆคนรวมกระทั่ง เอ่อ รวมกระทั่งคุณช่อ เอ้ย ไม่ใช่คุณช่อสิ ด็อกเตอร์มัลลิกา คุณติ่งอ่ะ เออ แกก็ตั้งคำถามเหมือนกัน ว่าถ้าเราต้องรอความชอบธรรมแสดงว่าเราจะต้องรอให้มันยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาตกบ้านคนก่อนเหรอ ให้คนตุยก่อน ให้เด็กตุยก่อนเหรอ หรือยังไงเราถึงจะบอกว่าเรารอความชอบธรรม เรารอให้มันเปิดดอกใหญ่ๆมาแล้วเราค่อยจัดมันให้ราบเป็นหน้ากลอง มันน่าคิดนะ อืม มันน่าคิด สุภาพบุรุษเราทำกับมันมาเยอะเกินไปแล้วอะ ถูกไหมล่ะ เออ เราสุภาพบุรุษ เออ คุยกับพี่พวกขี้โกงมันจะใช้ได้ไหมล่ะ เอาจริงๆอะ สวัสดี สิบเก้า คนค่ะ อย่าลืมกดใจ อย่าลืมกดใจให้น้องด้วย อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดถูกใจ อย่าลืมกดแชร์ และพิมพ์ข้อความทักทายหนูได้ เออ สวัสดี สิบสี่ คนดูค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ เด้อค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะ <sighs> สวัสดีกะดึกทุกๆคนนะคะ พี่ๆจ๋า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดจอเคาะใจ เนาะ <sighs> สวัสดี สิบสาม คนดูด้วยค่ะ อยากให้คุยเรื่องอะไร สอบถามเรื่องอะไรก็ ทักข้อความมาคุยกันได้เนาะ ทักข้อความมาคุยกันได้นะคะ อืม สวัสดี สิบเจ็ด คนดูค่ะ บรรยากาศที่เงียบเหงา อืม มีแค่เพียงสองเรา เราและนาย นายและนาง คุณแผนจันทบุรี เหตุการณ์ไม่ปกติค่ะ อืม มีอาการซับจางอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์ไม่ปกติค่ะ มีอาการซับจางอย่างต่อเนื่อง ขอวอเจ็ดด่วนๆค่ะ ขอวอเจ็ดหกสองหนึ่งด่วนๆค่ะ <laughs> ขุนแผนจันทบุรี สงสัยยังไม่เคยเจอ วันทองอยู่พัทยา อ่า นี่วันทองนะคะ อันนี้พี่ขุนแผน อันนี้วันทองนะคะ วันทองอยู่พัทยา หายเป็นปกติ นอนเลยจะได้หายเป็นปกติ ซับจางมันจะนอนได้ไงล่ะคุณพี่ ซับจางมันจะนอนได้ยังไงล่ะ เออ มันเป็นโรคติดต่อ เออ แต่มันมีวิธีแก้ค่ะ แค่เพียงคุณพี่โอนเข้าบัญชี โรคซับจางหนูก็จะหายไปในทันที อ๋อ ให้นอนฝันว่าเป็นเศรษฐีไง ห่วย ไอเราก็นึกว่าแต่ เดี๋ยวพี่จะเปย์หนูเอง หนูจะได้หายเป็นซับจาง อุ้ย หนูเกือบดีใจ คุณพี่ อยู่พัทยา สักพักจะย้ายไปอยู่ในใจ <laughs> ตอนนี้อยู่พัทยา สักพักจะเข้าไปอยู่ในใจแล้วเด้อ โอเคบอ โอเคบอ อดใจรอไว้พอหน้ากัน กทม ไม่ไปหรอก ไม่ไปหรอก กทม อืม อยู่พทยดีกว่า ชอบอยู่ทะเลค่ะ อยู่พทยดีกว่า บริษัทเหรอคะ ขออนุญาตไม่พูดชื่อ ให้มันอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ บอกให้เธอฟังไม่ได้สักที เออ นะคะ พัทยาไหนหรือ พัทยาที่อยู่ภาคใต้อะค่ะ พัทยาที่อยู่ภาคใต้อะค่ะ ห่วย พัทยาไหนก็พัทยานี่แหละ เออ ไม่บอกหรอก จุบุจุบุ ไม่บอกค่ะ พิกัดไม่บอกนะคะ จุบุจุบุไว้ เก็บให้มันเป็นความลับระหว่างใจเรา เออ ระหว่างสองเราดีกว่า ให้มันเป็นความลับอยู่ระหว่างสองเรา ไม่บอกหรอก แต่ตอนนี้จะไปอยู่กลางใจเธอ เป็นไง แต่ละดอก อุ๊ย ไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษสิคะ เออ มีแฟนนะคะ ไม่ใช่มีหนี้ธกส จะมีแฟนกี่คนก็ได้ ใช่ไหม เออ ถ้ามันเป็นหนี้ธกสหลายๆอันก็ไม่เอาหรอก อันนี้มีแฟน จะเอากี่คนก็ได้ค่ะ ไม่ใช่หนี้ธกส อา ไม่รู้ซะแล้วเราเนี่ย คิ้วดกเจ้าชู้ ถึงว่าล่ะ ไม่มีคิ้วเลยค่ะ เขียนเอา เขียนเอา เออ เดี๋ยวจะไปปลูกขนคิ้วก่อน อยากเป็นคนเจ้าชู้ อยากเป็นคนรู้ใจ แต่ตอนนี้ไม่มีใคร และตอนนี้ก็เป็นโรคซับจาง ต่อไปก็เลือดจางแล้วล่ะค่ะ สวัสดี สิบสี่ คนอย่าลืมกดถูกใจ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดถูกใจนะคะ คุยได้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องยืมเงิน รับโอนเข้าอย่างเดียวค่ะ <sighs> สวัสดี จุดยี่สิบสี่ค่ะ ค่ะ จุดยี่สิบสี่จ้า เฝ้าอะไร เฝ้าโกดังค่ะ โกดัง โกดังเก็บของ มาแล้วค่ะ ตั้งเวลา
ช่วงนี้มันกวาง
จ้ะ เกม
ห้องน้ำค่ะ
ค่ะ
กินข้าวแล้ว
กินเรียบร้อยค่ะ กินผัดแตงกวาไปหน่อยนึง
โอ้กินยำเผ็ด
อ่า
ไอ้วันละดาไป ซื้อยา
โอ
ว่าจะบอกมันซื้อน้ำแข็งลืม
้
ไปกดเตาบินมากิน กดเตาบินมากิน ยังไม่ไล่เหนียวน้ำแข็งเลยมันเผ็ด
อืม อ๋อ
สั่งยำร้าน
ยำร้านนั่นเหรอคะอ่า
เออ สั่งยำทะเลมา
เดี๋ยวนี้เขาขายหมูทอดไหมพี่
ตอนเช้า
ยังมีขายอยู่ใช่ไหมตอนเช้า
ตอนเช้า แต่ตอนเย็น มีหรือเปล่านะ ตอนเย็นมีส้มตำ
อ๋อ
มี ทอดลูกชิ้นมียำ
อ๋อ
แล้วแต่เราจะสั่งอันนี้สั่งยำทะเลมาเจ็ดสิบบาท
อืม โอ้
ได้เยอะอยู่
โอ้
แม่เผ็ดไหมเผ็ดเขามาส่งถึงที่เลย
เผ็ดสมใจเลย
เออกินน้ำแข็งก็ไม่พอ
<laughs>
อร่อยรสยำ
ค่ะ กะแล้วไม่กลัวผีเหรอ ไม่กลัวหรอกผีอืม กลัวไม่มีใครให้มาหลอกอะสิ กะละกี่คนเหรอคะ ยี่สิบคนนะยี่สิบสามสิบคนได้อยู่นะคะ อากาศร้อนยืนตากพัดลมก่อน หันพัดลม ผีไม่กลัว แต่กลัวพี่ไม่รัก ร้อนอ่ะ อากาศร้อน อบอ้าว ทักทายคุณบัวทอง สวัสดี สวัสดีคุณบัวทอง บัวทองไม่รู้จักค่ะ รู้จักแค่โบแดงแสลงใจ เติร์ดตะละละละเติร์ดตะละละละเติร์ดตะละละละเติร์ด ทุกคนหนูลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่